ค้าสวยบอกต่อ
<laughs> คุณครูอันนี้ให้หน่อยค่ะ แผ่นละ20
อันนี้แผ่นละ20
ค่ะ
อันนี้แผ่นละ 20นะครับ
แผ่นใหญ่ๆนะคะ
คนกินตายคนขายรอด
<laughs> ของหนูเอาอันละ5อันละ10
อันละหา
อันละ5 4อันเนาะ
เอาอันละ5มันจะอิ่มเหรอ20ไปเลย ครับ ไปเรียนมาแต่ไสครับนี่
อันเรียนมาจากกรุงเทพค่ะ
อืม
ซื้อสูตรเขามาจ้ะ
อ๋อ เขาให้เราไปเรียนจักมื้อ
อันเขาก็มาสอนอยู่เรือนล่ะค่ะ
อ๋อ
สอนอยู่เรือนจ้ะสอนจนเราเป็นนั่นล่ะค่ะ
อืม
ปล่อยได้
เขาพาออกตลาดไปบ่ พาออกตลาดบ่
บ่ บ่ค่ะ คนรู้จักกันค่ะ
อ๋อ นึกว่าแบบ พาออกตลาดนำพร้อม
บ่ได้พาค่ะ แล้วก็ฝึกเรียนเอาอยู่เรือน
อืม
กว่าสิเป็นก็ นานอยู่ ปั่น
หมดแป้งไปหลายบ่
<laughs> หลายโลอยู่
หมดแป้งไปหลายกิโล
ปั่นถิ้มปั่นถิ้ม
มันมีบางที่น่ะเขาเจ้าแบบเฮ็ดแจกเป็นเดือนพู้นเดะ เฮ็ดแจกเป็นเดือนแล้วก็ให้คนชิมแล้วก็มาบอกเขาว่าเขาต้องปรับอิหยังแหน่จั่งซี้
อ๋อ สอนแบบนั้นแม่นบ่
แม่น อันแบบเขาทดลองตลาดจั่งซี้นะ
อ๋อคันใดบ่แซ่บก็ปรุงไปเรื่อย
หลังจากนั้นเราก็มีคนบอกต่อบอกต่อเขาก็เริ่มดังเริ่มดังไป
จ้ะ
ไส้หวานมันเฮ็ดมาจากอิหยังหั้นคือไข่แท้
จ้ะมีไข่มีนมมีเนยอยู่ในนี้ค่ะ
ไข่นมเนย
ไข่นมเนยน้ำตาล
แผ่นเล็กแผ่นเท่าไรครับ
แผ่นละ5 บาทค่ะ
อันนี้ 5 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้10 บาท
อันนั้น10 บาท อันนี้20 บาท แผ่นใหญ่มาก เท่ากระเบื้องแผ่นหนึ่ง
ขายเอาลูกค้าไม่เอากำไร
กระเบื้องปูพื้น ขายเอาขำ
<laughs> ขายเอาลูกค้านะคะ ลูกค้าเยอะๆ
ขายเอาลูกค้าครับ แม่ค้ารวยแล้ว งานอดิเรกเฉยๆ อันไหนขายไม่หมดก็ไล่แจกครับ เอาสังคม ขายเอาขำ
อันนี้แผ่นละ 20
อันนี้20 20มี2อันใช่ไหม โอเคครับ อันนี้ครับเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา รับขนมครับ รับขนมครับ
ได้เลยค่ะ
ใกล้จะครบแล้วครับ
สองอันค่ะ
โอเคครับ เหลืออีก2อันครับ นี่ครับ ไม่เน้นกำไร แต่ไม่เคยขาดทุน
ได้น้อยแต่ได้นานๆ
อันนี้ ได้น้อยแต่ได้นาน อันนี้ขวัญใจ นักเรียนครับ ครบแล้วใช่ไหม
ครบค่ะ
ขออันนั้นคืนด้วย ขอโพยคืนด้วย
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าจะต้องเอาไปแบ่งกัน ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
ค่ะ